สวัสดีค่ะพบกับช่องใหม่เติ้ลFamily วันนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่วันที่ 30 เดือนสิงหาปี 2564 นะคะวันนี้เราก็จะไปทำบุญนะคะ อย่างแรกที่เราจะไปก็คือ ไปที่โรงพยาบาลสนาม แล้วเราก็จะไปบริจาคโลงศพไปไหนอีกอะ
สองที่
ไปสองที่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Sound really fine.
จันทร์ถึงศุกร์เขาบ่มีเวลาให้ภรรยาเขาเพราะเขากลับบ้านค่ำเสาร์อาทิตย์เขาก็เลยให้เวลากับครอบครัวแยกครัวกิน
I can't control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah.
ถ้าพ่อใหม่กินข้าวเนี่ยพ่อใหม่ลุกไปนานแล้วเนี่ย
อ่ะระดาร้อง
หันหน้ามาสิการ์ตูน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เดี๋ยวร้องอีกร้องอีก
Happy birthday to You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อืม
Happy birthday to you
Happy birthday
เอาให้ยายอวยพร
ให้ยาย
ในวันเกิดนี้
ลูกสูงเท่าแม่แล้วเนาะ โอ้
เย้
แปลกใจแล้วเนี่ย
เอาให้คุณยายเดี๋ยวล่ะผู้อาวุโส
คุณยายไหนอ่ะ
ยายอวยพรสุขสันต์วันเกิด
ผู้อาวุโส
เจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
อยากรวยตอนนี้ให้สักหมื่นซะ
เออพรุ่งนี้ถูกหวยรวยเบอร์
รางวัลที่หนึ่งซะ
เจ้าอวยพรลูก
ค่ะ
อาแจกเงินเด็กๆเด็กๆมีกี่คน
อ่า
คือ ด้วยความที่ หลังที่เรารู้สึก
แฮปอ่ะร้องอีกแฮป
ถ้ารถมันจะมีรถไปทับเข้าทางด้านหน้าที่ได้แต่ว่าที่ตรงนี้ลกมาก
Happy birthday Happy birthday
รถจนบางทีแบบต้นไม้เยอะมันเข้าไม่ได้ วันนั้นเราก็เข้าที่ของเราไง
ขอให้อะไรนะ ขอให้นะอะไร
นี่ทำแพงข้ามกำแพงไปใช่ไหมพวกเราก็นึกไอ้ฝั่ง ที่มัน
ขอให้นาเติ้ลมีความสุขมากๆเธอเบิ้งเธอเบิ้งย้ายอุ้มมึงดูซ้ำ
เข้ามาก่อนแล้วค่อย
ให้ทำเสียงร้องไห้ดิทำเสียงร้องไห้ดิ
อย่าชอบร้องได้ไหมได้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 
อะไร
ใช่ไหม
ไกล
ความหักอะไรนะ
ร้องให้ยายน้อยฟังแน่ยายน้อยร้องบ่ถือก ยายน้อยเฮ็ดปากก็บ่ถือก
เอาใหม่เอาใหม่เอาร้อง
ส่งสัญญาณเดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
ถ้าเธอรู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
เอา ตอบ
บอ เฮาเลิกว่าใจ แล้วเราทำเสียงร้องไห้ทำเสียงจะร้องไห้ดิ
ร้องร้องร้องเอาร้องหมดใจ
หมดใจ ไปแล้ว
เก่งไหม
เก่งมาก
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey hey yeah, yeah. I can control. Hey hey yeah, yeah. I miss you baby. Hey hey yeah, yeah. 난 좀 더 빨리.